โอ้ ผมลืมสังเกตดู เพลาล้อหน้า เอ้า ข้อยหัวแต่สังเกตแหม
เป็นดิสเบรก
มันคือเป็นจั่งซี้ไอ้พุด
เป็นดิสเบรก
ฮะ
มันเป็นดิสเบรก
อันนี้มันเป็นกระทะคือบ้านเราบ่นี่
แม่นครับทางดิส
สิบน็อตคือกันบ่
น็อตครับ
กระทะสิบน็อตคือกัน แต่ว่าไอ้ ไอ้นี่นี่
จับดิสจับจานดิส
จับดิสเบรกกันบ่เนี่ย
ครับ
อ๋อ รอบในนี่เป็นตัวจับดิสเบรกไว้
ครับ
ทางหลังเป็นเบรกผ้าธรรมดาแม่นบ่ บ่เบรกกัน
เบรกแห้งเบรกลมนะครับ
เบรกแห้งแต่ว่าหั้นเป็นผ้า
ครับเป็นพาเบรกคือกัน
ทางหน้านี่ก็เป็นแห้งคือกันแต่ว่าหั้นเป็นดิสเบรกพร้อม โอ้ นี่ ยี่ห้อบางยี่ห้อมันสิเป็นดิสเบรกเทิงทั้งหน้าทั้งหลังเลยแม่นบ่ รถนอก
แม่นครับ ดูสั้นๆ
คัน คันที่เป็น คันล้อหลังมัน มันสิเป็นลักษณะจั่งใดนี่ ดิสเบรก มันสิจับคือกันนี่บ่
ครับคือกันครับเป็นดูคือกัน
เป็นดุมจับ ขันจับโดยเฉพาะคือกันนี่แม่นบ่
มันเป็นจานตั้งแต่ยังไงเป็นจานใหญ่
อืม
ก็ผมเป็นดู
เป็นไอ้สแกนเนียนะ
จานน้าปกติ
หนาเลยว่าติ มันสิดีจั่งใดวะ ดีมันบ่ร้อนบ่ฮึ ความร้อนสิบ่หลายบ่รึจั่งใด
อยู่ดีคือกันบ่ครับ
ฮะ
คือรถปิกอัพ
ประเภทความร้อนนี่คิดว่า
ระบายความร้อนดีกว่ากัน
มันสิมันสิ มันสิร้อนเท่า เท่านั้นบ่ มันสิบ่ร้อนเท่านั้นบ่
ปกติล้อหน้าก็ร้อนกว่าตัวนี้
ฮะ
ล้อหน้าปกติก็ร้อนกว่าตัวนี้ เป็นรถหนัก เราเบรกก็มีจับก่อน
อืม จับก่อนแหล้ว แต่ว่า ข้อดีของมันนี่มันสิดีกว่าไอ้ตัว เขาเอิ้นอิหยัง เบรกอิหยังหั้นน่ะ เขาเอิ้นถ่างบ่อันนั้น
แม่นครับทาง
เบรกถ่าง
ตัวนี้บีบ
อันนี้บีบ ดิสเบรกบีบ เทียบการใช้งานใส่กันนี่ อันใดมัน อันนี้ต้องอยู่ดี อยู่ดี อยู่ดีกว่าเนาะ อยู่ดีกว่า แต่ว่าการหล่อเย็นนี่ การระบายความร้อนนี่ อันนั้นถ้าเหยียบแช่ ถ้าเหยียบแช่นี่
มีสิทธิ์ใหม่คือกัน
มีสิทธิ์ไหม้คือกันบ่ โอ้ ผ้าเบรกมัน มันหลายบ่อันนี้ รึเป็นคือรถปิกอัพบ่
ผ้าเบรก
เป็นน้อยน้อยบ่
ผ้าเบรกเป็นเป็นทางเป็นแผ่นใหญ่เติบอยู่
แผ่นใหญ่แม่นบ่
กว้างๆ
อืม
ของมันตัวนี้ครับ
นี่ติ
ครับ
นี่มาฮอดนี่
ครับ
ข้อยเหลียวเบิ่งคือบ่เป็นตาดีเท่าอันนั้นวะเนาะ
จังว่าเขาออกแบบมา
เพราะว่า ผ้าเบรกมันก็บ่ใหญ่เนาะแม่นบ่มันก็สองข้าง
แม่น
สองฝั่งฝั่งละอันอีกโอ้คือเบรกรถปิกอัพอันหมู่นั้นมันสิมีใต้เทิงเนาะ
แม่นครับ
ใต้เทิงแต่แต่ละอันก็แผ่นบักยาวเนาะ
สอง แม่น
แผ่นบักใหญ่ <laughs> ขาบักใหญ่พู้นแหมเป็นตาไอ้นั่นกว่าไหม
คนก็บ่ว่าสู้ข้างหลังบ่ได้
แม่นบ่
ข้างนี้เป็นแบบเร็ว
ซุมนี้เป็นตาเบิดเร็วเนาะเจ้าว่าบ่ค
แม่นื
อกันเนาะ
เหยียบไปเหยียบมามันเป็นแบบเบิดเร็ว
เออ
เพราะมัน
เพราะว่ามันมันจานสัมผัสน้อยเนาะผ้าเบรกส่วนที่เป็นผ้าเบรกน่ะน้อยอันนั้นบักใหญ่เนาะอืมเห็นสแกนเนียเขาใส่มาเบิดทั้งหน้าทั้งหลังเลยเป็นดิสเบรกเบิดเลย
ครับเป็นเนี่ยวอนโบวอนโบนี่ก็มีแต่ข้างหน้า
เออ
หาแป๊บมาต่อสายออก
โอ้แนวห้องออกบ่
เอา
ทำการแสดง
ให้หลายคนครับยังยังไม่เคยเห็นกล่องของสามหกศูนย์ครับ
มาเบิ่งเบิ่งมอมออยากเห็น
นี่ กล่องของ หก ยู แซด สามหกศูนย์ครับนี่มันเป็นจังซี่แหละพี่น้องนี่สร้างสร้างยังก่อนนี่ฮะ
บ่ละ
ฮะ
สร้างกอบครับ
สร้างกอบครับกำลังหม่างครับ <laughs> อันนี้หม่างอย่างเดียวครับแต่ว่าผู้เฮ็ดเป็นผู้พุ่นครับ
มั่ง
<laughs>
มั่งกองไว้กองไว้เดี๋ยวลูกพี่เรามาไล่ประกอบเอง
ว่าแต่ให้น็อตมันเหลือครบแม่นบ่
อืมเบิ่ง
กอบไม่ไม่นะซ้ำ
มีแหลมบ่แม่นไหม
ทางในมันเป็นจั่งใดครับพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อ
เป็น แผงวงจรคืนแล้วคือจังกันวิทยุธานินนี่ไหม
เด้
อืม
<laughs> วิทยุธานินนี่บ่
เนียน
คือบ่ซื้อวิทยุธานินมาใส่โลดนะ
คือแล้วต้องบอกต้องจ่าคือแล้ว
<laughs> สิว่า หม้อง volume เสียงมันก็สิแม่นหม้อง speed เร่งวะ <laughs> โอ้ยมันก็มีแค่นี้หนึ่งเนาะพี่น้อง
นี่ เอาก็ยังก็ว่าเจ้าเบิ่งวิทยุธานินหล่นนึงวะ
เห็นแค่นี้แต่คุณภาพมันแรงเหลือเกินครับนี่บ่ ซี พี ยู มันอืม
เดี๋ยวเบิ่งข้างล่างมันก็นี่เหรอแนวมาเทียบเบิ่ง
เบิ่งเขาก็เบิ่งไล่นำเส้นนำอันนี้มันบ่มีรอยไหม้รอยหยังก็แม่นนั่นล่ะเด้
แม่นครับ กล่องมือสอง
คันกล่องที่มันเสียนี่มันคือ มันเป็นหยังมันมีรอยไหม้อิหยังจั่งซี้บ่
ครับห้อยใหม่ๆดำๆ
อืม
สด
ช็อตติ
เชื่อมบ่ถอดกล่องแหน่ พวกนี้เป็น ไฟผ่านวงจรได้
อืม ยามยามไปเชื่อมรถเนี่ย
ไฟเสียบ ครับต้องถอดกล่องถอดปลั๊กออก
ยามไปเชื่อมรถนี่ต้องถอดกล่องออก
ครับต้องถอดแม่นถอด
ถอดปลั๊กออก มีปลั๊กตัวหนึ่งแม่นบ่
ถอดหา
หาตัวมันเนอะ
ห้าตัวต้องถอดออกเบิดเลย
ครับ
มีวิธีที่ง่ายกว่านี้บ่นี่
บ่มีครับ
นอกจากถอดนี่บ่มี โอ้ย มันถอดง่ายบ่ล่ะบัดนี้
การ
ไหนเป็น
รถน่ะ
ถอดง่าย
ปลักซื้อบีบหัวดึงออกมันดึงออก
บ่หม้องหม้องถอดตำแหน่งถอดมันมันอยู่
อยู่หลังบ่อใส่
คือลังเบาะครับ
อ๋อถอดง่ายอยู่ ฝากพี่น้องด้วยครับ ถ้าจะเอารถที่มีกล่องแบบนี้นะครับ ไปไปเชื่อมครับ <laughs> เออถอดออกนำครับ ถอดกล่องออกนำ ไปอาจจะลัดวงจรได้ครับ
กันอยากแรงเห็นว่าพี่
เอออยากแรงให้มาพี่ครับ อูสร้างพุทธ
พีจีเซอร์วิส
<laughs> จัดให้เอาเอาสเต็ปสเต็ปแบบ แบบใดของเจ้าครับสเต็ปใดเนี่ย
บ่ละเอาธรรมดาเนี่ยแหละเพิ่นตัดยืดรอบสองพันห้า
เจ้ อันนี้เขาเอิ้น
กำลังสามสิบเปอร์เซ็นต์
อันเนี้ย
ครับ
อันเจ้าขับอยู่เนี่ย
ที่กี้เอากำลังสิบเปอร์เซ็นต์ยืดยืดรอบสามพัน
เออ
ไหวว่ามันแช่งรถเก๋งได้บุญแล้ว
เจ้
เอาลงแล้วยันมันห่าง
โอ้เอา อิหยังก็รอบสามพันห้า
ยืดรอบ
ยึดรอบสามพันห้า
ยืดรอบเคียงให้ใจมันเหงา
โอ้ มัน ยิ่งอิหยังก็ยิ่งรอบต่ำมันแห้งๆบ่หรือจั่งใด
บ่เอามันมีพูดถามช่างหมดช่างผู้เฮ็ดมันมีกำลังก็มีอย่างเนี้ยโอ้โหช่างเพิ่นดอก
โอ้ย เออ จักแล้วข้อยฟังเจ้าเว้าว่าหั้นเจ้าว่ายึดรอบสามพันห้ากำลังสิบเปอร์เซ็นต์
ยืดรอบสามพันเอากำลังมันสิบเปอร์เซ็นต์เอาประหยัด
เออ เอาประหยัดแต่ว่าแล่นแข่งรถเก๋งได้
แต่ว่าเรียน
แต่ว่าอันนี้เท่าใดบัดนี้อันนี้ยึดรอบสองพันห้า
สองพันห้า
กำลังจักเปอร์เซ็นต์บัดนี้
สามสิบ
กำลังสามสิบเปอร์เซ็นต์แสดงว่ากำลังหลายกว่าอันสิบเปอร์เซ็นต์นั่น
แม่น
แสดงว่ามันแรงกว่าอันที่เจ้าเฮ็ดมาแม่นบ่
แฮงกว่าแต่ว่าบ่แล่นเท่ามันเก่า มันเก่ามันแล่นกว่า
เอ้าคือว่าจั่งซั้นแรงกว่ามันแฮ่งสิแล่นกว่าบ่แม่นบ่
แฮงแฮงกับไว้มันคนละอย่างกันเด้
โอ้ แรงกับไว
รอบมันหลาย
รอบมันหลายขึ้นมันสิไวเด้
โอ้อันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งเป็นรอบปลายแม่นบ่ อันหนึ่งเป็นรอบรอบแล่น อืม
คือรถมันแล่นในสอง สองพันสามรอบร้อยรอบ
เด้
ก็ยืดไปอีกมันก็แล่นได้เพิ่มรอบมันไปอีกเกียร์มันยังใหม่ได้อีก
โอ้ อันสามพันนี่ อันสามพันนี่
ยืดเต็มสเต็ปเล่น
เออ
ฮอดรอบมันฮอดเท่าไหร่สามพัน
มันสิได้สามพันรอบ
สองพันแปด
สองพันแปด
อ๋อ สองพันแปด คันเร่งมันสิขึ้นสอง สองพันแปด
เออเหยียบรอบนี่คือจำพุดสีแดงพุ่นแล้ว
โอ้มันมันได้เร็ว
แต่ว่าบ่ขี่ฮอดปานนั้นจักเที่ย
เออ แต่ว่านี่รอบสองพันห้า
แม่น
เออ รอบสองพันห้าแต่ว่าความความแห้งนี่ ความแห้งนี่ได้หลายอยู่
บ่กล้าเฮ็ดหลายย้านลูกมันแตก
อืม เข้าใจแล้วครับ แสดงว่ามันมีสเต็ปแบบ เราจะเอาความเร็ว หรือว่าจะเอาความแรงครับ แม่นวะ
แม่น
แม่นวะพี่พุทธ
ตามสร้างพุ่น
แสดงว่ามันเฮาสิเลือกเอาระหว่าง ความเร็วกับความแรงกันวะ
บ่ค่อยเฮ็ดดอกเฮ็ดรอบมันนั่นอันตราย
โอ้อันตราย
พอรอบ
อืม
รอบมันเกิดเสียง เร่งครับ
เครื่องมันเร่งคักย้านลูกมันแตก
เออ มันเร่งได้หลายโพด
มันต้องผู้ชี้เพียนที่ลีพุ่นนี่จังกล้าเฮ็ด
เจ้
แบบทุกใจเย็นที่ลี
เอา จักเฮ็ดไปหยังแล้วกันเฮ็ดแล้วบ่เหยียบเนาะ
เอามันก็เอาไว้ กับปีนรถเป้านี่แล้วเอาไว้แต่แจ้งรถเก๋งกวนจีนกวนจีนซื่อๆนี่แหละ
เฮ็ดรอบต่ำๆแต่ว่ามันแห้งๆก็ได้คือเก่าแม่นบ่ เฮ็ดรอบต่ำๆเฮ็ดรอบ สองพันห้า จังซี้แต่ว่าความแรง
รอบเดิมมันเท่าไหร่สองพันสามเลย
รอบเดิมมัน
เดิมๆเบอร์สตาร์ทเบอร์ standard
รอบเดิมมาจากศูนย์นี่ standard มันน่ะ สองพันสาม แค่นั้นบ่ สามหกศูนย์นี่อืม
แลนเต็มที่ก็ได้ร้อยยี่สิบ
เออ
ไม่เงี้ยสิบ่ได้หลายผมบ่กล้าแลนมันเลยจ้ะ
บัดนี้เลยเฮ็ดให้มันเป็น สองพันห้า อืม กำลังกำลังนี่บัดนี้
กำลังกับ
กำลังกำลังมันสิเพิ่มขึ้นมาอัตโนมัติหรือว่าเราต้องไปเพิ่มมันอีก
เพิ่มอยู่ อยู่ในกล่องมันสิสั่งงานมันเองดอก
เออ
เดี๋ยวแต่ผู้เพิ่นสิป้อนข้อมูลให้
เด้
พุ่นเพิ่นกำลังผลิตอยู่ในห้องแลบเพิ่นข้อมูล
<laughs>
ห้องอัดห้องยังว่าห้องอัดเสียงว่ะ
อัด
มีไหม
บันทึกเสียงเขาหันบ่ บันทึกเสียงเขากล้องบ่ <laughs> เฮ้ยมึงเอาเท่านี้เท่านี้เท่านี้เด้อเจ้ <laughs> กล่องนี้แสดงว่าสมบูรณ์แบบ บ่มีห้อยนั่น กล่องมือสองครับ อ่ะโอเคครับก็ มาเยี่ยมเยือนครับอู่ช่างพุทธครับผม มาหาสอสางครับ หาสอครับผม อันใดอยากรู้ก็สอกับสางนี่แหละครับ อ่ะขอบคุณที่รับชมกันครับผม เดี๋ยววันหน้าจะพามาติดตามรถ เสียสราวุธครับคันนี้ครับผมกับรถ ช่างพุทธครับผม ว่าจะเป็นไปยังไงครับผม ใกล้จะเสร็จแล้ว